สวัสดีจ้า มื้อนี้แนวกินแลงสิพามาเฮ็ดไก่ใต้น้ำจ้า หอมเครื่องสมุนไพรไทยของเรา สิเฮ็ดเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้จ้า สูตรนี้เป๊ะบ่ต้องปรุงเพิ่มเลยจ้ะ นัวน้ำปลาร้าคักจ้ะพี่น้อง พร้อมแล้วไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกจ้า สับไก่บ้านหนึ่งโตจ้า อยู่ที่หนึ่งกิโลครึ่งจ้ามื้อนี้ ต่อไปใส่ตะไคร้สามต้นจ้า หั่นเป็นแว่นบางๆ ต่อไปข่าจ้า ใส่เคิ่งหัว หั่นเป็นแว่นบางๆจ้า เสร็จแล้วมาสับให้หยาบๆ ต้นหอมทำความสะอาดมาแล้ว หั่นเป็นท่อนห้าสิบกรัมจ้า ตามด้วยใบมะกรูดฉีกใส่สิบสองใบจ้า ใบกะเพราหกสิบกรัมเด็ดเอาแต่ใบเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วไปโขลกเครื่องแกงกันได้เลยจ้า ขั้นตอนแรกมาโขลกพริกไทยเม็ดกันก่อนนะจ้า ใส่อยู่ที่สิบสองกรัมจ้า โขลกหยาบๆ พอพริกไทยเริ่มละเอียดแล้ว ใส่ตะไคร้ลงไปจ้า โขลกหยาบๆ ใส่ข่าสับลงไปจ้า ตามด้วยกระเทียมไทยห้าสิบกรัม โขลกหยาบๆต่อไปจ้า ตามด้วยพริกแห้งจ้า ตามความมักเลยนะจ้า เผ็ดมากเผ็ดน้อย โขลกให้พอหยาบๆ ต่อไปหอมแดงจ้า หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ ตามด้วยขมิ้น โขลกพอหยาบๆจ้า เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ก่อนจ้า ต่อไปเติมน้ำสะอาดเล็กน้อยจ้ะ เพื่อสิเฮ็ดเป็นน้ำล้างครก เสร็จแล้วไปผสมเครื่องแกงกันเลยจ้า ตอนแรกใส่ไก่ลงไปจ้ะ ใส่ไก่ลงไปในหม้อยังบ่ต้องเปิดเตาเด้อจ้ะ ตามด้วยเครื่องแกงที่โขลกไว้ลงไปจ้ะ ตามด้วยชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงปรุงรสไก่จ้ะ เกลือ ปิดท้ายด้วยน้ำล้างครกจ้ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว ใส่เครื่องในไก่ลงไปจ้ะ คนมือเบาๆ เสร็จแล้วใส่ใบบักกูดฉีกลงไปนิดหน่อยจ้ะ เพื่อเพิ่มความหอม พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว นำภาชนะมาวางเทิงหม้อเด้อจ้ะ ใส่น้ำลงไปครึ่งหนึ่งจ้ะ เปิดเตาใส่ไฟกลางเคี่ยว ยี่สิบห้า นาทีจ้ะ น้ำแรกผ่านไป ยี่สิบห้า นาที เทน้ำเปลี่ยนน้ำใหม่เด้อจ้ะ คนให้สุกทั่วถึงกันจ้ะ ต่อไปน้ำที่สอง นำภาชนะมาวางเทิงหม้อคือเก่าจ้ะ เติมน้ำลงไปครึ่งหนึ่ง เคี่ยว สิบห้า นาทีจ้ะ ครบ สิบห้า นาทีแล้ว นำภาชนะออก เอาน้ำไปเททิ้งแล้วจ้ะ เปลี่ยนน้ำใหม่ ต่อไปน้ำที่สาม เฮ็ดแบบที่หนึ่งและแบบที่สองนะจ้ะ เฮ็ดคือกัน ต่อไปนี้ใส่ไฟอ่อนจ้ะ เคี่ยว สิบ นาที ครบ สิบ นาทีแล้วจ้ะ น้ำที่สาม ไก่ก็สุกพอดีแล้วจ้ะ เปื่อยพอดีแล้ว ต่อไปใส่ใบมะกรูดฉีกจ้ะ ตามด้วยใบกะเพรา ต้นหอมจ้ะ คนให้ผักสุกทั่วถึงกันจ้ะ ปิดเตาได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไก่ใต้น้ำของเราไปเตรียมเสิร์ฟกันเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า